เมื่อวันที่ 17-18 มกราคม 2569 ที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา โดยโครงการราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ 2569 จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Community Based Green Shield เบตงยั่งยืน เพื่อรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ณ โรงแรมแกรนด์วิวแลนด์มาร์ค อำเภอเบตง จังหวัดยะลา โดยได้รับเกียรติจากนายกมลฟ้าอารุณ รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานในพิธีเปิด รองศาสตราจารย์ ดร.ชินีเพ็ญ มลิสุวรรณ ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาชายแดนใต้ และหัวหน้าโครงการ กล่าวว่า กิจกรรมดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของโครงการราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ซึ่งมุ่งตอบโจทย์ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ที่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่อำเภอเบตงอย่างชัดเจน ทั้งเหตุการณ์ดินสไลด์ น้ำป่าไหลหลาก และแผ่นดินทรุด ตลอดระยะเวลาการดำเนินงานตั้งแต่ปี พ.ศ. 2566 มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ได้ขับเคลื่อนการทำงานภายใต้โครงการเบตง Net Zero เพื่อการสื่อสารเชิงรุก เพื่อสร้างความตระหนักและการรับรู้ให้ประชาชน และผู้ประกอบการในพื้นที่ เห็นความสำคัญของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดำเนินชีวิต และการให้บริการด้านการท่องเที่ยว มุ่งสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน ทั้งนี้ แนวทางสำคัญในการพัฒนาต่อยอด คือการสร้างต้นแบบชุมชนคาร์บอนเป็นกลาง โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน การจัดการของเสีย การเดินทาง และที่พัก ส่งเสริมวิถีชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Eco-friendly for Life การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ Energy Efficiency การเพิ่มพื้นที่สีเขียว Green Space การจัดการขยะหมุนเวียนสู่ทรัพยากร Zero Waste ตลอดจนการจัดทำแผนที่ความเสี่ยงจากข้อมูลทางอุตุนิยมวิทยา เพื่อรองรับการพัฒนาที่ยั่งยืนในระยะยาว มีกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมจำนวน 50 คน ประกอบด้วยตัวแทนผู้นำชุมชนและเยาวชน จาก 28 ชุมชนในพื้นที่อำเภอเบตง ร่วมกันวิเคราะห์ปัญหา แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ และกำหนดทิศทางการพัฒนานวัตกรรม เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก อันเป็นการวางรากฐานความเข้มแข็ง ให้ชุมชนสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้อย่างยั่งยืน